นะครับมาที่กรณีหนุ่มคนหนึ่งได้มีการลักพาตัว เด็กอายุ สิบสี่ ปีนะฮะสติไม่ดีเนี่ยไปขืนใจนะครับโดยพาตัวออกจากบ้านหายไปนาน สี่ วันคุณผู้ชมครับ โดยล่าสุดเนี่ยทางตำรวจเนี่ยก็ไปบุกจับชายคนที่ก่อเหตุนะครับนี่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับเห็นบอกว่าเด็ก สิบสี่ เนี่ยมีปัญหาเรื่องพัฒนาทางสมองทางสติปัญญาญาติก็ไปแจ้งความให้ตำรวจเนี่ยจับชายคนนี้เดี๋ยวไปดูภาพตอนที่ถูกจับหน่อย
อ้อยมันไปบ้านจะโดนแล้วมันก็บ่ไป
เอาใจไหม
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอกครับ
ไม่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 ทำไมไม่ทำไม
ที่รักออกมาหาดู
ที่รักออกมา
เอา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 
มา
เอาจับกันไปเนี่ย
ย่างบ่ต้อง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 ย่าง
เดี๋ยวไป
อ่าบ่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 
บอกครับผมไม่ได้หนังลูกสาวเจ้าหรอกครับ
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไป อย่าน้องน้องปล่อยมือย
ฮะายจังซี่เดี๋ยวคือตอนเนี้ย
ย่างมา
เด็กน้อยเขาบ่ค่อย
จ้าฉันรู้จักอยู่
นั่นอยู่เออ
ฉันเบิ่งทรงฉันก็รู้จักบักหลานี่ก็รู้จักอยู่ตัวพ่อคนบ่มันก็ว่าอยู่
เราพามา อืม
ไอ้ที่ไปส่งรออยู่น่ะบักนี่ก็รออยู่
จ้ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันโรงพักเดี๋ยว
มีไหมมีผ่าเป็นจมูกไหม
มีไหม
ไอ้ได้พาน้องเขาไปเข้าไปวินี้ยังบ่
บ่ครับ
อ๋อ บ่แม่นเนาะ
หลังจากในโลกโซเชียลมีการพูดถึงเรื่องของเด็กที่หายตัวนะครับก็คือเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีซึ่งหายออกจากบ้านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา น้องมีปัญหาทางด้านพัฒนาการและสติปัญญา กระทั่งทางญาติเนี่ยได้แจ้งความไว้ที่สภ.หนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิเจ้าหน้าที่ก็มีการแกะรอยจากภาพในกล้องวงจรปิดที่ร้านขายโทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่งในพื้นที่ซึ่งมีชาวบ้านแจ้งเบาะแสบอกว่าพบน้องเข้าไปในร้านพร้อมกับนายวสันต์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เจ้าหน้าที่จึงเร่งติดตามตัวนายวสันต์จนกระทั่งพบว่าอยู่ภายในบ้านในพื้นที่ดังกล่าวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยในบ้านก็พบกับเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีนอนอยู่ในมุ้งเดียวกันนะครับ นี่นะครับซึ่งเด็กก็มีอาการตกใจร้องไห้ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวนายวสันต์ไปสอบสวนที่โรงพัก สอบถามนายวสันต์เล่าให้ฟังบอกว่ารู้จักกับเด็กวัย สิบสี่ ปีผ่านทาง เฟซบุ๊ก เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยเด็กวัย สิบสี่ ปีได้ทักมาหาตัวเองเป็นครั้งแรกแล้วก็เรียกตัวเองว่าที่รักหลังจากนั้นก็ได้มีการทำการโทรหาติดต่อกับน้องวัย สิบสี่ รายนี้มาโดยตลอดจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับได้มีการโทรนะฮะไปนัดให้เด็กเนี่ยออกมาหานะครับก่อนที่จะพาตัวมาที่บ้านแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กับเด็กเนี่ยหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นทางด้านของแม่ของผู้ต้องหาก็ทราบเรื่องแล้วก็พยายามช่วยกันบอกให้เด็กเนี่ยกลับบ้านแต่เด็กก็ไม่ยอมกลับ จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยถูกตำรวจเนี่ยจับนี่นะฮะ นี่พามาตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมคุณผู้ชมครับทางตำรวจก็ได้นำตัว นายคนนี้เนี่ยนะครับวสันต์เนี่ยไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ เรื่องของการพรากผู้เยาว์เรื่องของการข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีเนี่ยไม่ว่าจะยินยอมหรือไม่ก็ตามเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับนี่นะฮะ